ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ RCrazyBetteR Tv นะครับผม อ่า วันนี้ผมจะไม่เล่น Sleeping Dogs กันนะฮะ เกมที่เรียกว่า ก็ประมาณว่าสมบูรณ์แบบในเรื่อง การต่อยการสู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกแก๊งกัน อ่ะ ผมจะบอกคร่าวๆก็คือว่าเออตัวเราอะเป็นตำรวจนะครับ เพราะ เราเป็นตำรวจเป็นสายสืบนะฮะ เรา สังเกตได้ว่าเออพระเอกเนี่ยแม่งมันปลอมตัวเข้าไปในแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับ ก็คือแม่งแก๊งมันจะเป็นแก๊งเหี้ยอะไรสักอย่างเลยครับ ก็ มันจะเป็นพวกค้ายา ที่แม่งมีอำนาจมีอิทธิพลอะไรอย่างงี้ที่แม่งครองเมือง อยู่นะตอนนี้นะฮะก็คือเราต้อง ไปจับกลุ่มมันแน่ก็ไม่รู้ครับผมก็เล่นไปนิดหน่อยฮะเนี่ย เล่นไปนิดหน่อยฮะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มใหม่กัน โอเคครับ อ่านี้ฮะจำไว้ฮะปุ่ม spacebar ฮะเป็นปุ่ม sprint นั่นเอง sprint sprint ครับ sprint ก็คือแม่งวิ่งเร็วนั่นเองครับ ซึ่ง ซึ่งเกมนี้นะบอกตรงนะฮะว่ากราฟิกคุณภาพอะไรเนี่ย แม่งจะจะบอกว่าเนียนมากนะฮะ แล้วก็การเคลื่อนที่ของตัวละครเนี่ยมันจะแบบ
收到啦。
smooth มากๆนะฮะ
咩啊？攞多次。
ตอนนี้เราก็เปิดซับกันแล้ว
明白。
ครับ อ่า ตอน อ่า ตัว เอ่อคนที่อยู่ใน
清楚。
จอมอนิเตอร์แน่ๆเออคือเราแน่
伙計，各單位準備，同我睇實佢。
อืม
你捉個 Wei Shen 先好啊！
He's early.
I'm not fucking blind.
Relax, old boy.
ไม่ดูครับ
We're on the same side, remember?
กูกูขอข้ามครับไอสัตว์ข้ามไงวะ
條友都幾串喎。
เฮียข้ามดินั่นควยข้ามเล่นมา
喂，有冇貨？
นิดหน่อยแต่ข้าม ไม่ได้เฮียเขาเฮียเลยเอานี่ไปอ่ะ
Yeah, you got the money? 咩啊？
เงินค่าใช้บริการ
搵人截住佢啦！
กะหรี่ข้างทางเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเงินค่าซื้อยาเออ ยาบ้ายาองยาไอเฮียอะไรแม่งครบมา
細路唔好亂嚟啊！
ยาอีก็มี
Look, I can get you three, four keys a week if you want.
嗯，睇下點？
What? My shit's not good enough for you?
喂，究竟發生咩事啊？
咩啊？邊撚過啊你？
ไอ้สัตว์นี่ตาแดงเนี่ยแม่งเป็นไร ครับ
Come, come, my friend.
เช็ดแม่งมีดเฮ้ยอย่าอย่าเว้ย เฮ้ย
We can sort something out, huh?
你兇我啊！你知唔知我係邊個啊？
ไม่
所有伙計唔好俾佢走得啦！
เฮียเฮียแล้วครับ
唔好傷害我啊
เลยเลยโอ้ยเย็ดแม่งเย็ดแม่ง
！Man, don't do it!
ตายห่าครับตายห่าเลือดเย็ดแม่งไอ้เฮียตำรวจมาใครก็ไม่รู้ยัดแม่งทำกูซวยอ่ะเลยเฮ้ยมึงหลอกว่อนอย่าเพิ่งไปอันนี้การวิ่งนะจะบอกให้นะหลักการก็คือเรากด W สองครั้งแล้วก็ครั้งที่สองให้กดค้างนะมันจะทำการวิ่งนะไม่ต้องกด spacebar ก็ได้นะสำหรับคนที่แม่งขี้เกียจกด spacebar อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอ๋อ free running อะแต่ถ้าเราเป็นตำรวจเนี่ยเขาเขาจะไม่เรียกว่า free running นะเขาจะเรียกว่า parkour นะฮะอ่าบอกเป็นความรู้เล็กน้อยไอ้เหี้ยมึงไปไหนของมึงไอ้สัสโอ้มึงขวางโอ้โห
Are you crazy? Keep moving!
เร็วอย่างกับเร็วอย่างกับอะไรครับโอ้โหอะไรโอ้ยเย็ดแม่งเร็วเกินเฮ้ยรอกูก่อนมึงจะไปไหนของมึงวะไอ้เหี้ยนี่ลงมาอย่างเท่ครับไอ้เหี้ยหลังคาพังเลยเย็ดแม่งเอ้ยอย่าร้องครับไม่เคยเห็นคนหล่อฮะเอาไอ้ฝ่ายเอ้ยเราต้องวิ่งฮะไปอีกทางนึงซึ่งชีวิตจริงเราจะทำแบบนี้ไม่ค่อยได้นะไม่ใช่ไม่ค่อยได้นะทำไม่ได้นะถ้าสำหรับคนที่แม่งไม่ฝึก free running มาอะไรเงี้ยมึงจะทำไม่ได้เฮ้ยเจ็ดแม่ทางตันมีตำรวจโอ้โหยอมครับ
Come on, we can work something out, right?
ให้ตายสิ
慢慢反省啦。
而家唔係事必要你講，除非你自己想講。但係你所講嘅嘢
เฮ้ย เอ่อการที่เราเป็นสายสืบนั้นไม่ได้แปลว่าเออเราจะแบบ
可能會用紙同筆記低，證供，你明白？
มีกรณีพิเศษจากตำรวจว่าเออแม่งไม่จับนะครับไม่ใช่นะก็คือเราเป็นสายสืบมันต้องเนียนนะก็คือแม่งตำรวจเราจับก็จับครับไม่งั้นมันจะ มีพิรุธได้นะฮะ
Week, 下個禮拜，
นี่ครับพวกขี้คุกเต็มเลยฮะ
OK？OK？Wait, Wei Shen? It's Jackie from Old Prosperity, man.
โอ้สวัสดีเพื่อน
Shit. Jackie Ma. It is you. I can't fucking believe it. What are you doing here?
เอามึงด่ากูทำไมเนี่ย
When did you get back? <laughs> Well,
มึงด่ากูทำพ่ออะไร
wait.
ไม่ใช่
Man, you look like shit.
Hey, fuck you.
พ่อตาย
You know, fifteen years to do that. You know, we're not kids anymore.
สิบห้าปีมาแล้วนะแม
Whatever, man.
่
Ask anyone. Jackie Ma still looks good.
นี่
Jackie Ma is still the same old.
นี่ ชมตัวเองอยู่นั่นแหละไอ้ไอ้แก่แล้วมึงอะ
Good to see you.
What the fuck? They finally deport your ass from the United States?
It was mutual. Time I came home anyway.
กูก็แค่อยากกลับบ้านนะ
Yeah, lock up. Home sweet home. So what they get you on?
แน่นอน บ้านมัน
Nothing that'll stick.
หวานแน่นอนเลย
Ha!
อะไร เงี้ยแหละ
Well, don't let them pin any extra shit on you.
กูว่า แปลไม่ออกแล้วกูว่ามั่วของกู ฮะ
Try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity,
เนี่ย กูกูมองคำว่า fucker เนี่ยแม่งก็แปลว่า พ่อมึงตายครับ
it's all the time.
Hey, so you still in touch with any of the guys from there?
A few, you know. People kind of go their separate ways, but
เล็กน้อยอะอะไรอย่างงี้ ครับ
you remember Winston? He's moved all the way up to Red Pole in the Sun On Yee. I've got a couple of things going with him right now, matter of fact.
ซัน ออนยี อ่า ซันออนยีนะผมจะบอกอะไรสักอย่างนะซัน ออนยีมันเป็น
Red Pole and the Sun on Yee.
แก๊งของ
Shit, Dog Eyes always said he'd be running things over there.
ของไอสัตว์นี่ นะฮะมันชื่อเฮียอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ไม่ได้อ่าน
Oh, Dog Eyes is a Red Pole too. Still a total poke guy.
นะครับ อ่า อ่า
He was the one who got Winston in. They were pretty tight back then, but...
อ่าเอาแม่งกด enter นะครับคลิปนะโอ้โหแม่งโง่อยู่งานนะโอเค skip นะขี้เกียจอ่านนะฮะ
Wei Shen? Man, this is going to be great.
สวัสดีเพื่อน
Thanks again, Jackie. I appreciate the intro.
No problem, man.
นะขอบ ขอบใจมากแจ็คกี้ อ่า
By the way, you know I tried looking you up a few years back, but I couldn't find shit.
ไม่เป็นปัญหา เพื่อน นะอืม
Do they have internet in America?
I think they're getting it.
แหมกูไม่อยากแปลเลยโอเคไปครับ
Still getting used to being back, huh?
Yeah.
นะดูการทำกราฟิกออกมานะจะค่อนข้างสมจริงนิดนึงนะ
So Winston's a Red Pole now?
All this territory is Winston's, but Dog Eyes is pushing in.
มึงบ่นเหี้ย อะไรสัตว์
They're both Red Poles. Shouldn't they be on the same side?
โอ้ โห
Should be. Dog Eyes always was an asshole.
พัมพัม
Turns out
พัมมาก
he's a greedy asshole, too.
อ๋อหยุดทำไมอ่ะมัน ระแวงเหรอว่ากูไม่ตามไปอ่ะ
When we get to Winston's,
โอ้
let me do the introductions. They're really distrustful of new faces right now.
หน้าใหม่เหรอ
So why all the paranoia?
มันพูด อะไรเกี่ยวกับหน้าใหม่สักอย่างนะครับ
Sun On Yee had a rat. From what I hear, they didn't let him have a quick death.
เขากลัวแม่ งจะมีหนูใน ซานออนยีอะไรเงี้ยพวกพวกหน้าใหม่ที่แม่งเข้าแก๊งของพวกเอ่ออะไรวะคนที่ชื่อวิวินตันนะครับวินตัน
Made it real slow and
อิชิตันครับอิชิตัน เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง อิชิตัน
Hey, Jiu Mei, how are you?
อันนั้น อีกครับ ตัวอิชิตันฟ้องลิขสิทธิ์ชัวร์ฮะทุย เฮ้ยเฮ้ยกูไม่สู้ กูไม่สู้คน แต่กูต่อยคน นี่ไง ไอ้สุก ไอ้สุกมาแล้วก็ต่อยไปฮะ นี่ นี่ ใครๆเขาบอกว่าเล่นจอยมันกว่านะฮะเกมนี้ผมก็ บอกตรงก็จริงครับ อือหือไอ้สัส โอ้ยจะแม่งพาหาแม่มึงเหรอ โอเคครับ มาเพิ่มมา
Kidding me?
มันด่าแม่ผมแล้วฮะมึง ตายครับอ่าโอ
Yeah, all right. Come the fuck on.
เค มึงเข้ามาดิครับมึงเข้ามา ห้องตาย ไม่ใช่ไอ้นั่น ไม่ครับ เฮ้ย ไอ้สัตว์นี่มึง ไอ้สัตว์นี่มึง นะครับต่อยเข้าไปครับ ต่อยไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้แม่งกระจอกนะฮะบอกตรงฮะ โอ้ยแม่งหัวหักเลยนี่ไงเตะแม่งเลย นี่ครับต่อยไปครับนี่ ครับ
Are you done?
ภารกิจแรกก็อย่างนี้ฮะ อือหืออือหือไอ้นี่ฮะ เกมนี้ผมจะตัดสินใจได้ให้จบนะ
I'm still here.
อุศบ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 ไอ้เหี้ยตายครับ ไม่ตายไว้สัตว์มึงทำไมไม่ตายวะฮะเหี้ยแม่งจับโผงแพง โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยมึงมึงอย่ามึงมึงสัตว์ ไปมึงซ่าอย่างวะฮะ มึง
Damn, Wei.
อื้อหื
What did they do to you in America, man?
อ ลูกนี้บอกตรงนะมึงจุกแน่นอนฮะไม่ไม่จุกมึงก็ตายฮะแม่งท้องแตกตายอะไรเงี้ย
That looked nasty. You okay?
เฮ้ยว่าไงเพื่อน สบายดีเปล่า
Yeah, I'm okay.
มึงเห็นว่ากูสบายเหรอไอ้สัตว์นอนลงพื้นเนี่ย ไอ้พวกเปรตนี่ มันใครวะ
So, everything's cool?
ทุกอย่างโอ เคใช่ไหม
You're welcome anyway.
Come on, Jackie. Let's go see Winston.
ยินดีต้อนรับนะเว้ย ไปกันเถอะแจ็คกี้ไปหาวินส ตันกันครับอ่า
Here we are. Winston's mom.
อ่าที่นี่แหละวินตันร้านอาหารของแม่วินตันเนี่ยอ่า กูแม่งแปลไม่ทันอีกแล้วเฮีย
Fool! Where the fuck do you think you going?
มึงมาทำอะไรที่ นี่วะ
Relax, man. This is Wei. Wei Shen.
เฮ้ยมึงจำได้เปล่า เหวยเชนไง
I told you about him, remember? Fuck! We can't keep track of your bullshit friends, Jackie.
อะไรของมึง เนี่ย มึงไม่กลัวเหรอว่าแม่ง
No outsider. He's not an outsider.
จะเป็นเพื่อนเทียมไอ้สัตว์
He's from Old Prosperity.
มึงจำไม่ได้เหรอวะเพื่อนเก่าที่โรงเรียนเก่าอ่ะ
Like us, 好似我哋咁啊。
โอ้
Wei's old school, you know?
มึงก็น่าจะรู้จัก นี่
With the guy.
Old Prosperity 嚇？點解我唔記得你嘅？
I've been on vacation. You know, Jackie said you were looking for people.
ฉันเพิ่งไปพักร้อนมาเนี่ย
哦，Jackie 話嘅。
No, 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 no.
ไอ้เหี้ยกูไม่ฟังแล้วไอ้เหี้ยภาพแม่งไม่รู้เรื่องฮะ
All right. You wanna be a tough guy? Let's see if you can handle yourself.
แหละ
Dude, see what he's got.
อะไรของมึง
That's all I fucking need.
มาดิกูไม่กลัวฮะอ่าทีนี้จะเป็นการทดสอบเรื่อง การเคาน์เตอร์
So you're the tough guy that's everyone's top.
อะไรอย่างเงี้ย เคาน์เตอร์ฮะดูที่ตัวว่าตัวละครเป็นสีแดงหรือเปล่าแค่นั้นพอฮะ
Fight?
ดูทันก็กดเลยแหมอย่างนี้มันเป็นการตอบสนองอย่างฉับไวฮะกูต่อยลูกเดียวฮะกูต่อยลูกเดียวอุ้ยไอสัตว์แม่งเต็ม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 เลยสัตว์เต็มเลยเฮียเฮียโอ้
Let's see what happens when shit gets real.
อืมโอ้บล็อกดีๆฮะเคาน์เตอร์ไปฮะคอยสกัดเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยมันนี่ฮะนี่ครับนี่ครับเคาน์เตอร์ฮะรู้จักครับ Counter Strike อะครับมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ยนี่ไงเคยเล่นเปล่าเกมเก่าเลยเนี่ยแม่งนี่ไงมึงคิดเหรอว่ามึงเก่งกว่ากูไอ้ พระเอกมันต้องเก่งชนะทุกอย่างฮะอุ้ยยัดแม่ใครมาวะวิ่งอุ้ยเฮีย
Hello, boy.
เชื่อกูด้วยอ่ะสวัสดีน้องชายเฮ้ยไอ้ด็อกไอมาแล้วฮะด็อกไอนี่เป็นพวกเก่าเจ๊งฮะ
你哋搞乜撚嘢啊？
ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
Boss, we were just leaving. 走啦吓。
ด็อกไอเก่าเจ๊งไอ้เหี้ย
And it was just getting interesting, too.
ถ้าแปลตรงๆฮะ dog eye dog ก็คือหมา
Winston, my old friend.
หมาแล้วก็ eye นี่ก็คือลูก ตาก็คือแม่งลูก
So good to
ตาของหมา
How's your family, huh?
What do you want, dog eyes?
ไอ้
Oh,
อ่า dog eye ไอ้หมาไอ้ตาลูกลูก
Winston, wait, wait, wait.
ตาหมาไอ้สัตว์อุ้ย
Brother, I just came to talk to you.
ไม่ใช่ฮะถ้าถ้าถ้าเราแปลถูกๆจริงๆก็คือมัน
This will be easy. No problem.
เป็นพวกเอ่ออะไรวะ
Jack strong. That's respect.
เป็นพวกที่แบบมีอิทธิพลในชั้นไชน่าทาวน์แต่ว่ามันทำเรื่อง ผิดๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แน่ก็
You mentioned your sister back there.
Mimi?
มั่วๆเอา
Yeah, she O she O D
เฮ้ย แอปเปิลจังเลยอ่ะ
years ago. States she tried to kick that shit, but
เฮ้ย น้องสาว
That sucks.
ขอพินหน่อยครับขอพิน
You know.
ขอบินขอพินนะครับมึงก็มึงไม่เคยเล่นบีบีอ่ะครับโอ้แม่งเชยว่ะ
my Mother thought maybe a new city, new country. The hooks run deep.
And once you start on that shit, it's hard to stop.
อ่าไม่ต้องไปสนใจพวกเอ่อ
Yeah, she started.
ขายบริการนะไอไอเครื่องดื่มนี้นะเป็นดรา ก้อนคลิก
And it was dog eyes that got her into it?
เพิ่ม damage
Fucking dog eyes.
increase damage นะก็ คือ
You gonna tell Winston?
การโจมตีของเราจะ
Nope. You?
Shit, Wei.
โจมตีศัตรูได้แรงขึ้นนะ
When we were kids, you were the
จะกินก็ได้ฮะกระป๋องละสามสิบบาทนะฮะกูไม่ซื้อแต่ว่า พึ่งฝีมือตัวเองดีกว่าฮะ
friend, man. Means more than a boss.
ถ้าพึ่งฝีมือตัวเองเนี่ยมันจะมันกว่าเยอะเฮ้ย เฮ้ยลุง มึงแคะจมูกเหรอเนี่ย กูถามว่ามึงแคะจมูกเหรอ ยัดแม่ทอมเซียนไอ้สัตว์โอ้ กูแม่ง เอาเอาเอามึงยังไม่มึงยังไม่จบเหรอครับมึงยังไม่จบเหรอครับ มึงจะเอาใช่ไหมครับ มึงจะเอาใช่ไหม โอ้แม่งต่อยไม่ได้เนี่ยถ้ากูต่อยได้มึงรู้เลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาสวัสดีครับ
Hey, little brother. We work for Winston.
I understand. How can I help?
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him.
วินสตันต้องการ
Period.
สถานที่ตรงนี้นะโปรดจ่ายมานะอะไรอีกสักอย่างเนี้ย
No problem.
จ่ายเพื่อ
Just come ask.
เป็นค่าเช่าอยู่ที่ตรงนี้ เป็นสถานที่ของเราเนี่ยเราต้องไปเก็บเงินจากพวกลูกหนี้นะฮะวินตันเป็นเจ้าหนี้นะก็เราต้องไปทวงหนี้คืนให้นะ การทวงหนี้ไม่ใช่
Collecting for Winston.
อะไรที่ปลอดภัยนะ
Dog Eye said he is in charge here.
We're here to clarify that. What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
I'm not afraid you guys.
มันบอกว่ามัน ไม่กลัวผมนะเพราะว่าไอ้เฮียนี้
Don't be a tough guy.
โอ้ยเหี้ยผลักเลยอ่ะต่อยมาสิครับต่อยมามึงต่อยมาดิ ต่อยดิ มึงผลักหาแม่มึงเหรอไอ้สัสโอ้มึงนี่นี่ นี่ครับผลักหาแม่มึงครับ มึงผลักทำไมมึงผลักทำไมมึงผลักทำไมไอ้สัส นี่ครับ อัดตู้แม่งอัดตู้แม่งเลย ฮะ
I will pay.
นะฮะ กลายเป็น คนอัดกระป๋อง ตู้เอ้ยคนอัด
I'm glad I can make you see reason.
ตู้ เฮีย
Take the money, but Dog Eye won't be happy.
อ๋อ เฮียแจ็คกี้เป็นไรอะ เฮ้ย แจ็คกี้ดูนี่ก่อนเลยนี่ครับ ไหว้ศาลเจ้านะฮะมันช่วยอะไรฮะ นะฮะมันบอกว่าเออ เก็บอีกสี่ครั้งก็เพื่อจะอัปเกรดให้เลือดมันมีหลอดเลือดแบบ เยอะขึ้นนะฮะ เราก็สมควรตามไปเก็บอะไรอย่างนี้ อ่ะเราก็ไปอันต่อไป โอเคครับ มาอยู่กับเอ่อ ร้านขายผักชี แตงกวา เอ่อ แล้วก็เฮียอะไรก็ไม่รู้อะ หนอนชาเขียวเปล่าครับ ลุง นี่ลุงขายหนอนชาเขียวเหรอครับ ก็ลุงจะขายอะนะอ่าไม่
We work for Winston.
เออไม่
We need to discuss business.
เอ่อ
I don't have any business with Winston.
อะไรเนี่ย ไม่มีธุระกับวินสตันเหรอ
You understand?
Go tell Winston to stick a bok choy up his ass.
โอ้
Fellas,
มันจ้างลูกนกมานะ นี่ครับ โอ้เพื่อนกูมาแล้ว
come on guys, kick his ass.
นี่ฮะ นี่ครับ ไม่ว่าจะยังไงฮะ เวลาเราเคาน์เตอร์เนี่ย สามารถ เคาน์เตอร์ได้ตอนที่เรายังไม่กดค้างนะฮะ กดท่าหมัดเนี่ยค้างอะไรเงี้ยจะเคาน์เตอร์กลับได้ทันทีฮะ เมื่อกดคล้ายๆ Assassin's Creed นะครับผม ลงนอนไป วู้ฮู้
Come on, get back up.
อะไรของมึง มึงจะจ่ายไม่จ่ายครับ กูถามคำเดียว
For Winston?
He's obviously better than Dog
ไม่งั้นลุงอดถ่าย อดขาย อดขายอะไรวะ อดขายหนอนชาเขียวนู่นแน่นอนแน่
We're almost done, but let's check over there.
เฮ้ย อ๋อ อ่า นี่ก็คือร้านอาหาร เอ่อซาลาเปาหมู ไส้หมูอ่ะ
Serve it up.
Oh, you like that one? I know it.
แดกเข้าไปปุ๊บ อ่า มันจะมีการ regen เลือดให้เองเนี่ย ดูได้จากการ buff แน่เห็นไหม health health แน่ health regeneration แน่ คือการฮิวเลือดนั่นเอง เฮ้ย
大佬，唔好殺我啊！
你冇攞籌啊！
มึงเงียบไปเลยนะ โอเค ชอบหาเรื่องคนที่แม่งสู้ไม่ได้ไอสัตว์มาสู้กับกูมา นี่ครับ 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 เอากูเตะ กูเตะว่าวครับ อะไรปวดหัวครับแค่นี้อืม โอ้โอ้เจ็บจังเลย นี่ไงครับ เอาทำเซียนนะครับ เตะหน้าครับ ทำเซียนเตะหน้า ไอ้สัตว์เอ้ย อ่าเขาเขากำลังหลับไหลอยู่ข้ามทางตู้ปลาเนี่ย เอาเพื่อนกูโอ้โหนี่ฮะดู เราจะมายืนเชียร์ให้กำลังใจคุณแจ็คกี้กันเนี่ย แจ็คกี้ครับต่อยครับ เออเออเออ ต่อยไปเลยครับ โอเคกูยืนนิ่งอ่ะ ดูเพื่อนครับ โอ้ย จะมากเกินไปแล้วนะไอสัตว์ นี่ฮะ
Go tell Dog Eyes this market belongs to Winston.
กูแค่รู้สึกอยากสงสารเพื่อนขึ้นมาเฉยๆ เฮ้ยเชียร์อยู่ ได้อะมึงอะ
Why was he beating you?
He was demanding twenty times the normal payment.
ทำไมมึงต้องทำมึง อะไรเงี้ย
Maybe he has a drug habit.
ก็ฉันไม่ยอมจ่าย ค่าเช่าธรรมดา
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
ไปตั้งยี่สิบ เดือนเออประมาณสิบ สองยี่สิบวันอะไรเงี้ย
That sounds very reasonable.
อะไรของมันไม่รู้นะผมแปลไม่ทันมองไม่ทันด้วย
Man, we need to get you
โอ้
outfitted. Over here, people need to know you're one of us.
มึงมึงวิ่งช้าจังว่ะ
You got an image to maintain. Only the best brands.
นี่มึงดูกูเนี่ย
People gotta know you're
เฮ้ย มีกระตุกครับมีกระตุกอ่าแม่ เราวิ่งเร็วไม่ได้ครับวิ่งเร็วมันแม่งกระตุกฮะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรฮะโอเค ไม่ใช่สเปคคอมผมรับไม่ได้นะคือเวลาอัดแบบเนี่ยมันก็มันก็แหลกนิดนึง อะไรวะ เฮ้ยเสื้อเสื้อแบบนี้ผมเคยเห็นจากคลิปไหนสักคลิปหนึ่งไง
Want some clothes?
ผมเดาว่าต้องเป็นของพี่เอกฮะล็อกเกอร์ชัวร์ฮะ
Come again.
<laughs>
Let's get back to Winston.
โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคฮะรีบรีบวิ่งกลับไปหาวินตันไง เท่เท่ครับ
Oh, that was awesome, man. All this teen, teen, teen. It's like you were born to do this.
Hey, Jackie!
You want to tell hey, what's going on?
Just keeping an eye on things.
มึงไปไหนมาอะไรเงี้ย
Yeah? What'd you see?
I tell you what I didn't see. Nothing to be impressed about.
ไอ้นี่ ก็ไม่ชอบหน้าเรานะเพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่นั่นเองฮะ
How much you need?
อ่าเราก็จบกันไปกับ mission แรกกันนะก็
Nice.
จบไปนะ อ่ะ
Oh, okay.
โอเคครับก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะ เฮ้ยเจ๊ขอกางเกงใน เอ่อขอกางเกงใน กางเกงในฮะ ผมขอกางเกงในฮะกางเกงในผู้หญิงหนึ่งหนึ่งชิ้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะหนึ่งหนึ่งชิ้นหรือว่าเฮียอะไรวะ ป้าครับ ขอกางเกงในครับ
Can you do me a favor?
Uh, probably, yeah.
มีอะไรครับผม
What is it?
Missus Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
All right.
You might want to hurry. I heard Dog Eyes is sending reinforcements.
เอ่อ delivery the money to the golden coin อะไรวะกูไม่รู้แม่
They get here.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาฮูก่อนจะไปกันนะผมขอทำ mission หนึ่งแล้วกัน
I got special supplier.
อาจจะง่ายก็ได้ฮะแหมเฮ้ย
You see the new guy around?
เอ่อ เอ่อ อือหือ อือหือ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ แหม เราเซฟกว่านะ การต่อสู้นี้ไม่เป็นรองใครครับ เพราะว่าแม่งเราเป็นอะไรวะ เขาเรียกว่ากังฟูได้ไง อืม ตู้ม <laughs> นี่ไง นี่ฮะ หักแขน นี่เตะหนักขาร่วงนะ อือหือ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห แม่ง ถึงกับปากแตกกันเลยทีเดียว นี่ครับ นี่ครับ ทำเสียต้องโดนต่อยหน้า ไอ้เหี้ย หลบได้ แหม ชม ชมนิดชมหน่อยฮะ ได้ใจไป นี่ครับ เราจะไปเคาน์เตอร์ก็ได้แค่ตอนมันสีแดง เราก็แค่ชิงลงมือก่อนก็คือการต่อย เย็บๆเนี่ย อย่างเงี้ยครับ ก็ต่อยเข้าไปปุ๊บมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่แม่งมีกล้ามใหญ่ๆ อ้วนๆ อะไรเงี้ย บอกตรงเลยครับว่า คุณจะต่อยยังไงมันก็ไม่ ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรครับ มัน มึงไม่ต้องสงสารผิวระคายเคืองผิวหนังมันนะ มันจะรู้สึกนิ่งอะอะไรเงี้ย ครับ
This is for Susan's lunch.
อ่า การจะต่อยกับไอ้พวก แบบต่อยแล้วปุ๊บแม่งมันหยุดอะไรเงี้ย อ่า ไอ้ ไอ้นี่ฮะ เฟสแอฟฟิเลียนเนี่ยก็คือค่าประสบการณ์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ที่แบบ ทำให้เราอ่ะดูมีอำนาจมีอิทธิพลอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เป็นเลเวลนะ มีถึงเลเวลสิบกันเลยทีเดียวนะ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อ่า เทศกาลช่างสวยนะฮะ อืม